สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีชวด ในช่วงเดือน ธันวาคมที่จะถึงนี้ใกล้ปีใหม่นี้แล้วนะ เราก็จะมาดูกันว่า สถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ รวมไปถึงในเรื่องการงานการที่คุณจะต้องอดทนทั้งที่เจ็บปวดนะแล้วก็รู้สึกสิ้นหวัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักคู่ครองหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงานการที่คุณต้องอยู่หรือทำอะไรร่วมกับใคร นะมาตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณ ต้องเจอสถานการณ์ที่มันอึดอัดนะเราก็มาดูกันว่า สิ่งที่คุณทนเนี่ยคุณจะได้อะไรตอบแทนจาก การกระทำในครั้งนี้นะแล้วก็มันจะมีผลดีผลเสียยังไง เผื่อที่ว่าจะได้ช่วยคุณ ตัดสินใจนะในปีใหม่นี้ว่าคุณควรที่จะ จัดการกับชีวิตของคุณยังไงนะเตรียมรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นยังไง ไพ่ใบแรกเนี่ย สิ่งที่ผู้จัดอธิษฐานมานะ ตัวแทนของคุณ ในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีทั้งไพ่The Fool นะแล้วก็ ไพ่ The Justice ไพ่ The Justice เนี่ยก็เป็นตัวแทนของ ความคิดแล้วก็ สิ่งที่คุณควรจะ ชั่งใจนะในเรื่องการตัดสินใจไม่ว่าจะอยู่หรือไปเพราะว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าคุณได้แต่งงานกันมีลูกมีเต้าด้วยกันเพราะมันมีไพ่ The Sun นะอันนี้ก็ คุณก็ต้องชั่งใจถึงผลดีผลเสียให้ดีนะ ว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Justice แล้วก็รวมไปถึงการที่คุณจะทนอยู่ตรงนี้มันจะคุ้มค่าไหมเดี๋ยวคุณก็จะได้รู้คำตอบนะ ส่วนพลังงานของไพ่ The Fool เนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนในความสัมพันธ์ ที่บอกให้เราได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่าเราพูดกันถึงในเรื่องความรักนะคนรักคู่ครองก่อน ไม่ว่าคุณที่เกิดในปีชวดเนี่ยจะเป็นฝ่ายไหนนะ บางทีเนี่ยคนที่เกิดในปีชวด นะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้บางคนก็เป็นฝ่ายที่ถูกกระทำแต่บางคนก็เป็นฝ่ายทำกับ ฝ่ายตรงข้ามนะกับอีกฝ่ายหนึ่งคนรักคู่ครอง อาจจะด้อยค่ากันอาจจะมองไม่เห็นคุณค่ากันเพราะอะไรถ้าเขาเป็นตัวแทนของไพ่ The Fool เนี่ย คนคนนี้บางทีเขาไม่ได้เห็นความสำคัญ กับ คนรักคู่ครองหรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพลังงานของไพ่สามเหรียญเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า คนคนนี้เนี่ย เขาชอบมองหา ทางลัดนะมองหา shortcut ที่ว่า จะทำยังไงให้หาคนมา เลี้ยงดูแล้วก็ ส่งเสริมสนับสนุนช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้นนะ แต่ทีนี้ ปกติแล้วไพ่สามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีถ้าเกิดว่าคุณรู้จักทำมาหากินนะรู้จัก ช่วยเหลือทำงานกันเป็นทีมกับคนรักคู่ครอง แต่พอมันมีพลังงานของไพ่ The Fool บวกกับไพ่10ไม้เท้านะ แล้วก็ไพ่7ดาบ ไพ่7ดาบเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเป็นตัวแทนของไพ่ของคนที่ แอบทำอะไรลับหลังนะอาจจะมีการโกงแล้วก็ไม่พูดความจริงไม่พูดถึงความรู้สึกของตัวเองที่อยู่ตรงจุดนี้แต่ก็แอบทำอะไรที่ เป็นการไม่บอกกันนะอันนี้มันเป็นตัวแทนของไพ่7ดาบ ซึ่งพอมันมีไพ่7ดาบไพ่10ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Fool บวกกับไพ่3เหรียญ ทีนี้มันก็จะทำให้เราต้องทายไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านดีเนี่ย ไปในทางลบแล้วเพราะว่า ไพ่10ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนในความสัมพันธ์นะที่ก้มหน้าก้มตาทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ของตนด้วยความซื่อสัตย์ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมองหาทางลัดมองหาทางออกทางไป นะแล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือกันไม่ได้ work กันเป็นทีมนะ เนี่ยมันก็เป็นในลักษณะนี้เลยทีนี้ก็อย่างที่บอกผู้จัดไม่รู้ว่า คุณเป็นฝ่าย The Fool นะที่ทำกับคนรักคู่ครองแบบนี้หรือเปล่า มองหาสิ่งใหม่ๆมองหาคนที่จะมาช่วยยกระดับ ฐานะความเป็นอยู่ของคุณแต่คุณไม่ได้คิดที่จะ ทำตรงหน้าเนี่ยให้ดีนะกับสิ่งที่คุณได้เลือกแล้วไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองของคุณโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณมีลูกมีเต้าด้วยกันนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Sun เพราะว่าผู้จัดนะเห็นว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถามว่าเขารู้พฤติกรรมของคุณไหมเอาจริงๆแล้วเขารู้นะว่าลับหลังคุณว่าลับหลังเขาเนี่ยคุณเป็นยังไงคุณน่ะก็ไม่ได้ซื่อสัตย์กับเขาคุณมีนิสัยยังไงเขารู้ทุกอย่าง แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำหน้าที่ของเขานะไม่ใช่ว่าเขาโง่เพราะว่าอะไรมันอาจจะติดไปด้วย ภาระหน้าที่ในเรื่องครอบครัว คนในครอบครัวลูกเต้าหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยบางคนก็ติดอยู่ใน เรื่อง กฎหมายอะไรต่างๆซึ่งแบบบางทีเขาก็ยังไม่อยากที่จะต้อง เดินมาถึงจุดที่ว่ามันจะต้องมีการเลิกลาหย่าร้างใช่ไหมถ้าคนที่ จดทะเบียนสมรสนะมันก็เลิกกันยากอ่ะ มันจะต้องมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องไอ้บางคนที่บางทีถ้าเกิดว่าแค่คบกันไม่ได้มีใบทะเบียนสมรสหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ ง่ายอ่ะกับการที่จะตัดสินใจนะแต่ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยบางคนพอผู้จัดเห็นไพ่สามดาบ นะ อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่าถึงแม้บางคนนะ ถึงแม้ว่าเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด นะแล้วเขารู้ว่าเขาอยู่แล้วเขาก็ ไม่ได้อะไรนะ ความสัมพันธ์นั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันยังย่ำอยู่กับที่เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้ให้ความร่วมมือหรือว่าไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ไม่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์อันเนี้ยนะกับการที่เขาอยู่กับใครบางคน ฉะนั้น อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้ทุกอย่างแต่เขาก็ทำไปทำหน้าที่ของเขาไปแล้วก็รอดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะ มาในรูปแบบไหน ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะออกมาใน ทางเลือกยังไงกับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าอะไรอ่ะการที่เขาอยู่กับใครบางคนตรงนี้มานาน เขารู้นิสัยกับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้ฉะนั้นเขาได้แต่ทำใจแล้วก็ทำหน้าที่ของเขาไปอันนี้ก็คือ สิ่งที่ใครบางคนกำลังเผชิญอยู่และโดยเฉพาะพลังงานของไพ่ The Temperance อันนี้เนี่ยก็ บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ยพยายามยอมรับปรับตัวทำใจทุกอย่าง นะเพราะว่าไม่อยากที่จะออกจากตรงจุดนี้ก็คือ พยายามนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอ้อนวอนให้ท่านได้ช่วยหรือไม่เช่นนั้นเนี่ย คนที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะ ที่เป็นฝ่ายซื่อสัตย์ในหน้าที่เนี่ยก็พยายาม ปล่อยให้ ทุกอย่างเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่กับเบื้องบนนะเป็นผู้กำหนดชีวิตเขาแล้วกันเขาจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ต่อต้านไม่ต่อเถียงไม่ ทำเป็นว่าฉันรู้นะว่าเธอคิดยังไงเธอทำอะไรลับหลังฉันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่า เขาเหนื่อยอะเหนื่อยที่จะพูดแล้วแบบเหนื่อยกับการที่จะต้องแบบ พบกับความเปลี่ยนแปลงหรือการที่จะต้องจบออกจากตรงนี้นะทั้งที่ ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่พร้อมแล้วเขาก็แบบ เหนื่อยกับ สิ่งที่จะต้องเจอในวันข้างหน้าเพราะว่าอันนี้มันแบบว่าเหมือนกับว่ามันเป็นความเคยชินของเขานะที่เขาทำหน้าที่อันนี้แล้วมันเอาจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นการ เสียหน้าด้วยนะ ที่ว่า เขาจะต้องมาจบไอ้ความสัมพันธ์แบบว่าในลักษณะเนี้ย เพราะว่าเขาเป็นคนที่เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ยเขาเป็นคนแคร์ความรู้สึกคนนะเป็นคนที่แบบ กลัวคนพูดกลัวคนนินทากลัวคนแบบดูถูกหัวเราะเยาะอะนะว่าความสัมพันธ์ ไปกันไม่ได้ซึ่งบางทีเนี่ยที่ผ่านมาใครอาจจะเตือนเขาแล้วก็ได้แต่เขาคิดว่า ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีซื่อสัตย์ในหน้าที่อ่ะมันจะมามีปัญหาไอ้ลักษณะนี้ได้ยังไงแต่คนเราอ่ะนะ แรกๆมันก็ จะไม่เห็นไงไอ้พฤติกรรมแบบนี้นะเวลาจีบกันรักกันใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าทำดีใส่กันพออยู่กันไปนานๆไลน์ก็ออกมองคนนู้นคนนี้ชีวิตครอบครัวคนอื่นเขาดีกว่าคนนู้นรวยกว่าฉันไม่ต้องลำบากฉันไม่อยากลำบากอะไรประมาณเนี้ยนะคนอื่นเขาสบายอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการแบบว่า ตัดพ้อต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแรกๆคุณก็รู้ฐานะ ของคนรักคู่ครองของคุณนะว่า เขาเป็นคนซื่อสัตย์แต่เขาก็คงไม่ใช่คนรวยคนอะไร นะแต่ว่าอยู่กันก็มีความสุขในระดับหนึ่งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย รู้จักพอแล้วก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีนะ คุณก็ต้องเข้าใจอะว่าครอบครัวคนอื่นที่แบบว่าดูแล้วเหมือนกับว่าเขารวยอย่างนั้นอย่างนี้ คุณจะไปเปรียบเทียบหรือจะไปเอาอย่างคนอื่นเขาไม่ได้วาสนาแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วบางทีการที่คนนู้นคนนี้เขา รวยได้รับการเลี้ยงดู ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาทุกคนจะมีความสุขเสมอไป นะบางที เขาอาจจะไม่ได้รับเกียรติก็ได้อาจจะได้รับการเลี้ยงดูเหมือนนกในกรงทองอะไรเงี้ยถึงเวลาก็ให้อาหาร คุณจะไปรู้ได้ไงคนรวยบางทีเขาก็ไม่ได้ให้เกียรติคู่ครองนะบางทีการที่เขาทำเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการ สวมหน้ากากหรือว่าทำเพื่อภาพพจน์ของเขาอะไรประมาณนี้นะมันก็มีแหละหลายคู่ที่แบบ มันมีปัญหาซึ่งไม่มีใครเขาเอาออกมาพูดกันนะแต่ละคนมันก็อายนะไอ้พวกดาราอะไรดังๆที่บอกว่าโหสามีรวยเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยได้รับการเลี้ยงดูถามจริงๆเขามีปัญหาไหมเขาก็มีแต่ใครจะออกมาพูดอ่ะ ไม่ต้องอะไรหรอกเอายกตัวอย่างนะไม่ได้อยากจะไปก้าวก่ายอะไรเอาแค่ตั๊กเนี่ยตั๊กบงกชเนี่ยที่ว่าเราก็ดูภายนอกเราก็ว่าเขาโชคดีอะนะ เด็กคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้แฟนรวยเป็นแม่บ้านไม่ต้องออกมาทำงานถามดูเขามีอิสระไหมเขามีความสุขไหมเอาจริงๆเขาก็มีปัญหา ไปในอีกรูปแบบหนึ่งอะนะอยากจะไปไหนทำอะไรก็ไม่ได้ต้องขออนุญาตต้องอยู่ในกฎระเบียบ ของ สามีที่ตั้งขึ้นมานะไม่งั้นก็ จะไม่ได้เงินเดือนกินนะไม่งั้นก็จะไม่ได้รับการเลี้ยงดูนะ มันก็ มีในลักษณะนี้นี่แหละนะผู้จัดก็พูดไปเรื่อยแต่ทีนี้เอาวกเข้ากลับมา เรื่องการทำนายก็แล้วกันว่า ในเหตุการณ์นี้มันจะมีคนที่เป็นในลักษณะนี้นะแล้ว ตอนนี้คุณก็ได้รู้คำตอบแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องเป็นฝ่ายทนอีกฝ่ายหนึ่งนะคุณก็รู้แล้วล่ะว่า คุณทนแล้วคุณจะได้อะไรนะเพราะว่า ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยบางคนก็เลือกที่จะอดทนประคับประคองนะ แต่ส่วนอีกฝ่ายหนึ่ง ก็มองหา คนใหม่มองหาการเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ไม่ได้อยากพูดให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรืออะไรถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนแต่ทีนี้ หัวข้อที่ผู้จัดพูดถึงเนี่ยนะเราพูดถึงในเรื่องที่ว่า ถ้าคุณต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนที่คุณรู้แหละว่าตอนนี้คุณมีปัญหานะตอนนี้ผู้จัดก็ หวังว่าคุณจะได้รู้คำตอบแล้วว่า สิ่งที่คุณคิดอ่ะมันไม่ใช่เป็นแค่แบบว่าสิ่งที่คุณมโนหรือว่าคิดลบหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ มันก็เกิดขึ้นจริงในความสัมพันธ์ที่ว่าใครบางคน เขา มองหาน้ำบ่อหน้าแทนที่จะแบบว่า ช่วยกันสร้างช่วยกันหาแล้วก็เห็นคุณค่าคนรักคู่ครองมันก็เป็นในลักษณะนี้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคุณก็เห็นแล้วจากหน้าไพ่ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กัน มันเหลือแค่ความที่ว่า อยู่ตรงเนี้ยเพื่อทำหน้าที่ของกันและกัน ไอ้ความรักความศรัทธาดูเหมือนว่ามันเริ่มจืดจางไปแล้วล่ะโดยเฉพาะ ต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยังรักอีกฝ่ายหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมองข้ามคนรักคู่ครองหรือจ้องแต่จะหาน้ำบ่อหน้าอะไรแบบนี้นะ เป็นตัวแทนของไพ่เดอะฟูลแล้วก็ เป็นพลังงานของไพ่เจ็ดดาบอย่างเงี้ยที่ชอบทำอะไรลับหลังคู่ครอง คุณก็คงเหนื่อยที่จะไปทะเลาะแล้วถามว่า ไอ้ความรักความ ศรัทธาหรือว่าเยื่อใยที่มีต่อกันนะมันจะหมดลงไหมถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำตัวแบบนี้นะ หรือไม่งั้นเนี่ยการที่อยู่ด้วยกันตรงเนี้ย คุณก็ต้องแบบว่าเหมือนสวมหน้ากากอยู่กันไปแต่ก็ รู้แหละว่าท้ายที่สุดน่ะ มันจะไม่มีอะไรที่จะแบบว่าเหมือนกับว่าปรับปรุงไป ให้ดีขึ้นน่ะความสัมพันธ์น่ะนะปรับปรุงความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นมันไม่อ่ะ แต่ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเขายังไม่มีทางออกไม่มีทางไปนะ คุณก็ยังจะอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยเหมือนกับไพ่ดาบเนี่ยที่แบบว่า ก็ยังปักอกกันอยู่อย่างเงี้ย คือจะตัดกันไม่ขาดจะดึงไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ยัง อยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเจ็บปวด เสียใจ นะ แต่คุณก็เลือกทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกับว่าคุณปล่อยให้เป็นไปในเรื่องของเวรกรรมนะอันนี้สำหรับใครบางคนแล้วถ้าพูดกันถึงในเรื่องการงานในเรื่องผลประโยชน์นะบางทีเนี่ยใครบางคนที่อยู่ตรง ในที่ทำงานแห่งนี้ นะหรือว่าการอยู่ร่วมในชุมนุมชน หรือการทำอะไรร่วมกับใครในกิจกรรม ในบริษัทต่างๆอะไรแบบนี้คุณก็จะต้อง ระวังนะเพราะว่ามันมีใครบางคนที่ สร้างภาพนะถ้าเป็นพลังงานของไพ่เจ็ดดาบ บวกกับไพ่สามเหรียญอันนี้เนี่ย บางทีคนที่คุณทำงานร่วมอยู่ด้วยหรือว่าคนที่เข้ามาเสนอตัว อยากจะช่วยคุณแนะนำชักนำให้คุณไปลงทุนทำตรงนู้นทำตรงนี้อะไรร่วมกับเขาอะไรแบบเนี้ย เพราะมันเป็นพลังงานของไพ่สามเหรียญด้วยมาในรูปแบบของการหวังดีนะแต่จริงๆแล้วเขามองหาเหยื่อนะเพราะว่า พอมันมีพลังงานของไพ่เดอะฟูลปรากฏขึ้นมาเนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้เลยเขามองหาเหยื่อเขาไม่ได้ว่าอยากจะมาช่วยเหลือใครก็อย่างเหมือนใน ช่วงเวลาเนี้ยที่คนเขามีปัญหาฟ้องร้องกันน่ะเหมือนบางคนน่ะถ้ามีสติเขาก็ต้องคิดน่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เงินกันดีขนาดนั้นน่ะแล้วเขาจะมาบอกเราทำไมเห็นไหม ไอ้ที่เขามาบอกเนี่ยเขาเหมือนมาตกเหยื่อนะมาอ่อยเหยื่ออะไรประมาณเนี้ยถ้าคุณมีสตินะอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินทองใครที่เขามา ชักชวนคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่า The Sun เนี่ยไพ่ The Sun ในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวแทนของเพื่อนฝูงด้วย บอกให้คุณได้รู้เลยว่า คุณอยู่ท่ามกลางของเพื่อนฝูงที่ ไม่จริงใจนะพอเขามาขึ้นคู่กับไพ่เจ็ดดาบเนี่ยหมายความว่า เขาจะหลอกใช้คุณนะเขาจะชวนคุณไป ทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะไปสมัครนั่นสมัครนี่ที่เขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ผลประโยชน์อะไรแบบเนี้ย นะก็ อย่าไปเชื่อ อย่าไปลงทุนนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณลงไปแล้วเนี่ย คุณจะต้องติดอยู่ในภาระ แล้วก็ เงินทองที่บางที คุณหวังว่าคุณจะได้ผลตอบแทนอะไรกลับมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้นะ เพราะมันเป็นไพ่สามดาบ และเป็นไพ่กลับหัว แล้วก็มันมีในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะอะไรคนพวกนี้ กล้าที่จะโกหก กล้าที่จะโกงแบบหน้าด้านๆ แบบว่า มันมีเยอะเลยนะ ที่แบบว่าโกงไปแล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะก็ไปฟ้องเอาดีอะไรอย่างเงี้ย แบบมันมีคนประเภทนี้เยอะ เพราะอะไรเขามองหาคนที่อ่อนแอไง มองหาเหยื่อมองหา The Fool เนี่ยนะ คนที่แบบว่า innocent รู้ไม่เท่าทัน เพราะว่าจะไปทำอะไรเรื่องแบบเนี้ย ไปขึ้นลงขึ้นศาลอะไรแบบเนี้ยเขาก็กลัวนะ พอกลัวปุ๊บก็ต้องปล่อยนะ มันก็ต้องเจอกับความสูญเสีย เสียใจ เสียเงิน เสียเพื่อน เสียมิตรภาพ แต่คนเหล่านี้เขาไม่แคร์ไงนะ คนที่แบบว่า ทำอะไรร่วมกัน มีผลประโยชน์ร่วมกัน เจอหน้ากันทุกวันนะ ทักทายกัน แต่มันกล้าโกงกันนะ โดยเฉพาะ ไพ่สามเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานในด้านลบอะนะ คนคนนี้ คนจะเป็นพวกประเภทแบบว่าใส่ชุดขาวเข้าวัดนะ แล้วก็คุณจะไปเจอคนเหล่านี้ในตามพวกสมาคมสถานวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ย ไปในที่ที่แบบว่าคนที่จิตใจดีนะ แต่เขาจะเข้าไปหลอกคนพวกนี้ที่จิตใจใส่ซื่อ มันจะมีสถานการณ์ในลักษณะนี้เลย เพราะว่า ถ้าเขามาขึ้นคู่กับไพ่เจ็ดดาบเนี่ย ให้ระวังเลย คนพวกนี้แบบว่า ปากอย่างใจอย่างแล้วก็เจตนาไม่ดีนะ คุณต้องระวังอะไรที่มันเป็นพวกเงินทอง หลอกให้ลงทุน หลอกให้เข้าไปประชุมสัมมนาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปนะ ถ้าไม่ได้รู้จักกันดีพอ หรือบางกรณีเนี่ยขณะรู้จักกันดีเป็นเพื่อนกันก็เลิกคบกันนะ เป็นไพ่เดอะซันเนี่ย เพราะว่าอะไรอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถูกเอาเปรียบ นะ แล้วดีไม่ดีมันมีเรื่อง ถึงขั้นที่ว่า ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเลย เพราะมันมีไพ่อันนี้อ่ะคุณก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วกันนะ ยกตัวอย่างอย่างผู้จัดเนี่ย มี ห้องเช่า นะที่เมืองไทยเนี่ย ผู้จัดก็ดูดวงเหมือนกันนะ ว่าใครเป็นยังไงลูกค้าเนี่ยที่จะมาเช่าเนี่ย มีคุณสมบัติ ครบถ้วนไหมมีเงินจ่ายเราไหมอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เป็นพวกนักต้มตุ๋น แต่ส่วนใหญ่เวลาเปิดไพ่มาดูแล้วเนี่ย ไม่โอเคเลยนะเป็นพวกไม่มีเงินเป็นพวก จะแบบว่าเข้ามาเฮฮาปาร์ตี้ทำห้องเราเลอะเทอะเละเทะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้แหละแบบบอกว่าอยู่กันคนเดียวแต่สุดท้ายไม่รู้อัดกันกี่คนอะไรยังไงประมาณเนี้ยนะพอผู้จัดดูปุ๊บ นะมันไม่ดีอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาถ้าเราดูแล้วเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายเราผู้จัดตัดเลยนะเพราะอะไรถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาถือว่าเขาแค่เอาคนมาเซ็นสัญญาเขาไม่สนนะเรื่องปัญหาที่เหลือเนี่ยคุณไปดิวกันเอาเองแล้วผู้จัดเนี่ยอยู่ต่างประเทศจะไปดิวยังไงล่ะคะนะเวลาคุณเอาลูกค้ามานะก็อย่างที่บอกก็จริงๆอ่ะมันก็ไม่มีใครรู้ได้หรอกว่าคนคนนี้จะเป็นยังไง โชคดีที่ผู้จัดเนี่ย เรียนรู้ไพ่ทาโร่ก็เปิดไพ่ดูเองว่าใครเป็นยังไงไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่าอะไรบางงานเนี่ยนะ ถ้าเราตัดสินใจไปแล้วเราคิดว่าเรารัดกุมแล้วก็เถอะในเรื่องกฎหมายในเรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆแต่สุดท้ายจะต้องไปเสียเวลาขึ้นลงขึ้นศาลนะคุณว่ามันคุ้มไหมนะเสียใจไหมเจ็บใจไหมนะ นี่แหละไอ้ปัญหาในลักษณะนี้ มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้จัดยกตัวอย่างให้คุณนะในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์กันคบหากันที่ใครมาชักชวน กันไปลงทุนร่วมหุ้นนะไม่ว่าจะคุณเป็นฝ่ายที่ไปชวนเพื่อน หรือว่าเขามาชวนคุณ คุณก็ต้องดูนะเพราะว่าคุณจะต้องรู้จะต้องศึกษาให้จริงว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ที่ดีกับเพื่อนฝูงหรือเปล่าอย่าเห็นแก่ได้ นะเพราะว่าความสัมพันธ์น่ะที่คบกันมามันมีค่ามากกว่า กับไอ้ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆแล้วจะต้องแบบว่าหันหลังให้กันอะไรแบบเนี้ยแล้วโดยเฉพาะเพื่อนที่เราคบหรืออะไรพวกนี้บางคนก็หาเช้ากินค่ำอ่ะ เขาก็ลำบากอยู่แล้วฉะนั้นทำอะไรก็ขอให้จริงใจต่อกันนะเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงปัญหาในเรื่องคดีความในเรื่องของขึ้นลงขึ้นศาลการขึ้นลงขึ้นศาลเพราะตอนนี้ มีเยอะมากเลยก็ให้คุณลองย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆที่ผู้จัดทายดู ว่าส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องพวกนี้ทั้งนั้นเลยเป็นเรื่องที่แบบว่า ต่อให้มีไพ่เหรียญแต่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังป้องกันผลประโยชน์ของคุณแล้วผู้จัดน่ะเป็นคนที่แบบว่าทายแบบตรงๆจะไม่โลกสวยไม่ใช่เห็นไพ่เหรียญแล้วก็ จะต้องแบบว่าคุณจะได้ เหรียญได้เงินได้ทองอะไรอย่างนั้นเสมอไปบางคนก็ทายแบบว่ามั่ว บางคนก็แบบว่า โลกสวยนะอยากจะให้มีผู้ชมผู้ติดตามอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่สนว่า คำทำนายของเราเนี่ยจะไปชักนำให้เขาเดินทางผิดตัดสินใจผิดอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็แล้วแต่ช่องผู้จัดอาจจะไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าเรื่อง ความจริงใจความตั้งใจของผู้จัดเนี่ยมีเต็มร้อยนะผู้จัดไม่ได้ขายของไม่ได้ผลประโยชน์อะไร สิ่งที่ผู้จัดทำเนี่ยเพื่อตอบแทนบุญคุณของไพ่ทาโร่ที่ผู้จัดเนี่ยได้ใช้ไพ่ทาโร่ช่วยดำเนินชีวิตมาทั้งหมด 25 ปีจนทำให้ทุกวันเนี้ยกลายเป็นคนมาดูไพ่เองเพื่ออะไรเพื่อสืบทอด ความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ทาโร่ให้ทุกคนได้รู้ว่าไพ่ทาโร่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงนะเป็นตัวแทนของ จากเบื้องบนที่บางครั้งท่านอยากจะสื่อสารกับคุณเนี่ยก็ต้องออกมาในรูปแบบของการทำนายนะแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่งมงายอย่างที่ผู้จัด เขียนเอาไว้ใน YouTube เลยว่าการที่เราจะทายไพ่หรืออะไรเนี่ยบางคนเนี่ย นะใช้ ไพ่ทาโร่เพื่อหากินนะเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่ผู้จัดเนี่ย ใช้สิ่งนี้เพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆนะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการ สร้างบุญบารมีให้ตัวเองเพื่อเป็นการล้าง บาปล้างเวรล้างกรรมเราไม่รู้ว่าเราเคยทำอะไรกับใครยังไงไว้นะแต่ว่าความที่อันนี้พูดถึงว่าชาติที่แล้วเนาะบางทีชาตินี้เราก็มาเจอหรืออะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้มารู้จักไพ่ทาโร่ นะแล้วเราก็รู้จักที่จะมีสติในการดำเนินชีวิตรู้ว่าอะไรควรไม่ควร นะอะไรที่เราหลีกเลี่ยงได้เราก็จะได้ไม่เจอปัญหานะ อันนี้ก็คือ จุดประสงค์ของไพ่ทาโร่เลย ที่ผู้จัดใช้นำทางชีวิตนะไม่ใช่เรื่องงมงายไม่ใช่ไปถามว่าเมื่อไหร่จะถูกหวยเมื่อไหร่จะเจอผู้ชายรวยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ทุกครั้งเวลามีปัญหาผู้จัดจะได้คำตอบจากไพ่เสมอ และเช่นเดียวกัน เวลาที่ทุกครั้งที่ผู้จัดอธิษฐาน การทำนายไพ่ของแต่ละเดือนให้กับท่านผู้ชมนะคนที่เกิดในปีนี้ปีนี้วันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ส่วนใหญ่ <coughs> จะออกมาในลักษณะนี้ทั้งหมดเลยเป็นเหมือนคำเตือนนะท่านจะไม่ได้ อยากให้คุณเนี่ยงมงายนะเพราะว่าการดูดวงอันเนี้ยมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะไม่ใช่ว่าไพ่เหรียญขึ้นทุกคนหูจะได้มรดกถูกหวยทุกคนมันไม่ใช่ไม่อยากให้คุณเชื่ออะไรแบบนั้นนะไอ้สิ่งเหล่านั้นนะถ้าคุณต้องการรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งนั้นนะควรจะดูตัวต่อตัวนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผู้จัดแล้วให้ดูย้อนหลังไปนะแนวโน้มการทำนายสิ่งที่คุณต้องการรู้คำตอบสิ่งที่คุณค้างคาอยู่ในใจอะนะถ้าคุณเป็นทุกข์จริงๆคุณจะได้คำตอบทั้งหมดเลย กับแค่การที่คุณได้ เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผู้จัดแล้วก็ดูย้อนหลังไปแนวโน้มการทำนายมันจะออกมาในลักษณะนั้น แทบจะทุกเดือนเลยมันจะคล้ายๆกันหมดเลย ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาแบบคุณกำลังจะมีปัญหาแบบนี้แบบนี้ไพ่จะเตือนแบบนี้ตลอด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะฟังหรือไม่ฟังหรือจะทำตามหรือไม่ทำตามเท่านั้นเอง ยังไงก็ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ